โอมือชอเปอร์ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเลิกเรียนแล้วนะครับ ผมกับแม่จะพาพี่ๆ ไปหาเขลอะฉิเด๊าะกันครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ต้นเขลอะฉิเด๊าะนะครับ นี่เลยครับ โอ้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นะครับ ประมาณนี้เลยครับ แม่ก็จะมาตัดกิ่งของเขลอะฉิเด๊าะนะครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับ ก็จะประมาณไหนนะครับ ตอนนี้แม่ก็จะตัดแล้วนะครับ ดีใจมากเลยครับ มอสละ นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขลอะฉิเด๊าะนะครับ กินได้ด้วยนะครับ อร่อยมากเลยครับ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆ นะครับ เดี๋ยวกินโชว์ให้ดูนะครับ อื้อหือ เปรี้ยวจี๊ด ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ แม่เป็นคนตัดกิ่งมันเองนะครับ โอ้โห อลังการมากเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะเด็ดโชว์ให้พี่ๆ นะครับ อันนี้ดีกว่า ดีกว่า นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ กินก็ได้นะครับ กินสดๆ ก็ได้นะครับ อร่อยๆ เลยครับ เดี๋ยวกินโชว์ให้ดูนะครับ อร่อย เปรี้ยวๆ เลยครับ นี่นะครับ ก็จะเด็ดมาแบบเป็นแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เด็ดเรื่อยๆ นะครับ กว่าจะเสร็จนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ได้เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกับแม่จะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ถ้าพี่ๆ อยากให้ผมทำเมนูอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ